ทุกประสบการณ์ชีวิตสวยงามเสมอ สวัสดีค่ะ แม่นายเจี๊ยบเสาวนี
ความสุข
ทุกเหตุการณ์ในชีวิตเราสวยงามเสมอ ถูกต้องนะคะ อันนี้สำหรับตัวแม่นายเจี๊ยบเองนะคะ แม่นายเจี๊ยบไม่ใช่โค้ชไม่ใช่ครูแต่ว่า เอาความรู้สึกจากภายใน ของแม่นายเจี๊ยบอะเอามาเล่า เอามา สื่อสารต่อให้ทุกคน ได้ได้ฟังกันค่ะ มันเป็นแชร์ประสบการณ์
ที่เคยมา
ในการที่เราเกิดมาเนาะ ตั้งแต่เกิดจนเติบโต
เมตตาไม่ลด
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ บาง จนบางครั้งนะคะ มันมีทั้งเหตุการณ์ที่ ดี เหตุการณ์ที่มันมีความสุข เหตุการณ์ที่มันมีความทุกข์ สลับกันไปสลับกันมา จน จนบางครั้งอะ บางเรื่องอะ มัน มันไม่สามารถที่จะจำ มันไม่สามารถที่ <chuckles> ที่จะเอามาเล่าได้ แต่ว่า ถ้าเกิดเราตีบวกนะคะ ถ้าเกิดเราคิดเปลี่ยน คิดต่างว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันสอนให้เราเติบโต ทางด้านอารมณ์ ทางด้านจิตวิญญาณและความ ความเป็นมนุษย์อะ มัน มันเติบโตขึ้น และความเป็น จิตวิญญาณเราอะ ความ ความ คือถ้าเกิดพูดไปลึกไปมันก็ ไม่ดี <chuckles> ก็เอาแบบว่ากลางๆ การเป็นมนุษย์ของ ของแม่นายเจี๊ยบนี่แหละค่ะ มัน มันทำให้รู้สึกว่ามัน มันเติบโตขึ้นในทุกๆวัน มัน มัน มันมีความสุขขึ้นในทุกๆวัน เพราะว่าเรามองสิ่งนั้นเป็นสิ่ง มัน มันเป็นภาพเดิมๆค่ะ มัน มันเป็นภาพเดิมๆ หมายความว่ามีทั้งทุกข์ มีทั้งสุขอะ ที่มันปะปนกันมาอย่างเงี้ย แต่เพียงแค่ว่าเราจะไปจมอยู่กับกองทุกข์นั้นน่ะนานแค่ไหน หรือว่าเราจะไปจม จมแล้วติดสุขนั้นนานแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าเรา เรารู้ว่ามันทุกข์ แล้วเราก็วาง เรารู้ว่ามันสุข แล้วเราก็วาง แล้วเราจะอยู่กับ ปัจจุบันได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น มันสอนให้ ให้ตัวแม่นายเจี๊ยบอะ รู้แล้วก็วางได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ก่อนน่ะ อาจจะแบบว่า โอ้ เป็นเดือนก็มีนะคะ ที่จะตามรู้ว่า อ๋อ สิ่งนี้ที่ทำให้มันเกิดทุกข์ อ๋อ อันนี้คือสุข สุขมันเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็อยู่กับเราได้ไม่นาน เพราะฉะนั้น กะ การที่เราเกิดมาเนี่ย ล บางครั้งอะเหตุการณ์ตั้งแต่เล็กจนโตอะ มี มีใครสามารถจำเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ในชีวิตได้ไหม แม่นายเจี๊ยบว่าถ้าเกิดใครจำได้เนี่ย โอ้โฮ ทุกเหตุการณ์นะคะ แล้วจำได้แบบสุด ทุกเหตุการณ์เนี่ยคือสุดยอดมากนะ แต่ว่า สิ่งที่ผ่านมาก็ไม่รู้ แต่ แต่คือตั้งแต่วันที่เรารู้สึกได้ว่า อ๋อ เรา เราขอบคุณ เราขอบคุณทุกเหตุการณ์ เปลี่ยนใหม่ แม่นายเจี๊ยบกลับมาเปลี่ยนใหม่ว่าเราขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านลบหรือด้านบวก ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้แม่นายเจี๊ยบเจ็บปวดหรือว่ามีความสุข ทุกเหตุการณ์น่ะ มันทำให้จิตวิญญาณ มันทำให้สภาวะจิตของแม่นายเจี๊ยบเติบโตขึ้น และเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะมี เป็นคนที่มีพลังงานที่ดี เป็นคนที่ส่งถ่ายพลังงานเป็น เป็นตัวรับหรือเป็นตัวส่งสัญญาณ เป็นตัวสร้างคลื่น สัญญาณที่ดีให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เราต้องเป็นคนที่มีความสุขค่ะ <laughs> สุขแบบง่ายๆด้วยนะคะ สุขแบบ อะไรที่มันเป็นความสุขแบบเล็กน้อย เราสามารถมีความสุขได้ทันทีก็คือยิ้ม <chuckles> ยิ้มให้กับทุกๆเรื่องนั่นแหละค่ะ ทุกเหตุการณ์ทำให้เราเจริญเติบโตขึ้น และมีความสุข วางให้ได้ค่ะ แล้วทุกอย่างจะเป็นสุขนะคะ ขอบคุณทุก ทุกคนค่ะ